สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มบังโคลนหลัง Giorno หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อขัดเปิดผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ ก็คือตรงบริเวณขอบชิ้นงานหรือตรงบริเวณจุดประกอบของชิ้นงานนั่นเองนะครับ เหตุผลที่เราต้องแปะกระดาษกาวตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็เพื่อที่จะต้องการแบ่งส่วนชิ้นงานในการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวเรซินไหลเข้าไปกองรวมกันตรงบริเวณซอกหรือตรงบริเวณจุดประกอบของชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สอง หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เพื่อนๆทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้ว เพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ทิ้งชิ้นงานครบ สี่สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานนะครับ ก็จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่การหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการวางผ้าไปที่บริเวณกึ่งกลางชิ้นงานก่อน ต่อจากนั้นนะครับ ก็ทำการกดผ้าให้เรียบตรงบริเวณกลางชิ้นงาน แล้วก็ค่อยๆไล่ผ้าขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อนๆทำการไล่ผ้าขึ้นด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการตัดผ้าด้านบนแบ่งแยกออกจากกันนะครับ เหตุผลที่เราต้องแบ่งผ้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ตัวผ้าคาร์บอนสามารถให้ตัวได้ เราก็จะสามารถดึงผ้าคาร์บอนไปหุ้มตรงบริเวณขอบชิ้นงานด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดผ้าตรงร่องลึกตรงบริเวณขอบชิ้นงานได้ด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการกดผ้าตรงบริเวณร่องลึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไล่หุ้มผ้าตรงบริเวณด้านข้างชิ้นงานนะครับ โดยในการหุ้มตรงบริเวณด้านข้างชิ้นงานนะครับ ให้เพื่อนทำการกดตรงร่องลึกกลางชิ้นงานเป็นหลักก่อนนะครับ เมื่อกดผ้าตรงร่องลึกกลางชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะไล่ผ้าขึ้นด้านล่างหรือด้านบนก่อนก็ได้นะครับ สำหรับการหุ้มในส่วนของขอบชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการหุ้มผ้าตรงด้านซ้ายของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการหุ้มผ้าตรงบริเวณด้านขวาชิ้นงานต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการหุ้มด้านขวานะครับ ก็ให้เพื่อนวนกลับไปใช้หลักการเดิมเหมือนด้านซ้ายทุกอย่างเลยนะครับ ท่านเพื่อนสังเกตนะครับ ในชิ้นงานชิ้นนี้ผมจะแบ่งการหุ้มเป็นสามส่วนนะครับ ก็คือกลางชิ้นงานแล้วก็ขอบชิ้นงานด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ท่านเพื่อนทำการแบ่งส่วนแล้วก็หุ้มทีละตอนแบบในคลิปนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถหุ้มชิ้นงานทั้งชิ้นได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของผ้าคาร์บอนก่อนทำการหุ้ม ผมได้พ่นสเปรย์กาว สาม เอ็ม ลงไปด้านหลังผ้าบางๆหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทิ้งผ้าไว้ก่อนประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็นำมาทำการหุ้มลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้สามารถล็อกลายผ้าเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำให้กดผ้าตรงร่องลึกได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยป้องกันการเกิดผ้าพองได้ด้วยนะครับ วิธีนี้เป็นตัวเสริมเพื่อนๆจะพ่นหรือไม่พ่นก็ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการตัดผ้าส่วนเกินออกตามแนวกระดาษกาวที่เพื่อนๆได้แปะไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทำการตรวจเช็คชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งต่อได้เลยนะครับ โดยตามส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมกับบอแล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีกสองหยดนะครับ แต่การทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้หลักการเดิมเหมือนการทาชั้นกาวเลยนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้ผมได้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับ ผมก็นำแผ่นพลาสติกมาทำการแปะตรงบริเวณขอบแล้วก็กดเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขอบผ้าคาร์บอนเด้งนะครับ พอเรซินชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถแกะพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการแกะพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ ในการกรีดผ้าส่วนเกินออกนะครับ ผมจะทำการกรีดเฉพาะตรงบริเวณด้านบนอย่างเดียวนะครับ ตรงบริเวณขอบผ้าด้านล่างผมจะยังไม่ทำการกรีดนะครับ เริ่มต้นก่อนทำการกรีดนะครับ ก็ให้เพื่อนนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณขอบชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวกระดาษกาวนะครับเป็นแนวหรือ guideline ให้เราสามารถกรีดผ้าส่วนเกินออกได้ตรงนั้นเองนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้แนวกระดาษกาวแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำคัตเตอร์มาทำการกรีดผ้าส่วนเกินตามแนวกระดาษกาวที่เพื่อนๆได้แปะเอาไว้ได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้พอแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยก็จะไม่ยากมากนะครับ เพียงจะใช้เวลาในการกรีดนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่กรีดผ้าส่วนเกินตามเส้นแนวกระดาษกาวได้เลยนะครับ ก็เหตุผลที่ผมทำการกรีดผ้าส่วนเกินตรงบริเวณนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ขั้นตอนการตัดเจียขอบชิ้นงาน ขั้นตอนสุดท้ายทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในการกรีดผ้าส่วนเกินเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องกรีดให้พอดีก็ได้นะครับ ขอบผ้าสามารถเกินออกมาได้ สองถึงสาม มิลนะครับ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายเราสามารถมาเจียแต่งขอบชิ้นงานได้นะครับ ในส่วนของผ้าส่วนเกินด้านล่างที่ผมไม่กรีดออกก็เพราะว่าต้องการให้ตัวกระดาษกาวมีพื้นที่ยึดติดระหว่างขอบผ้ากับขอบชิ้นงานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขอบผ้าเด้งหรืออาระหว่างที่เราทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนั่นเองนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมกลมแล้วห้าสิบกรัมบวกกับโมโนสไตรีนสองกรัมบวกกับตัวเร่งแข็งอีกห้าหยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับโดยแต่ละชั้นนะครับให้เว้นระยะห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับโอเคครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบเจ็ดชั้นนะครับเมื่อทาถึงชั้นที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ทิ้งให้เรซินชั้นที่เจ็ดแห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการตัดเจียผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ ในการตัดเจียเริ่มต้นผมจะใช้เป็นใบตัดเพชรนะครับทำการตัดนำไปก่อนตัดให้ผ้าส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โอเคครับพอเพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินด้านล่างชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้คัตเตอร์ทำการกรีดขอบผ้าด้านบนแล้วก็ทำการแกะกระดาษกาวออกได้เลยนะครับเพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินแล้วก็แกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนใช้หัวกระดาษทรายใหญ่เบอร์แปดสิบทำการค่อยๆไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการเจียแต่งทั้งบริเวณขอบชิ้นงานด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับในขั้นตอนการเจียแต่งขอบชิ้นงานถ้ารู้สึกว่าขอบชิ้นงานไม่เรียบให้เพื่อนๆใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบหรือตะไบแบนนะครับมาทำการเก็บขอบชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการเจียแต่งขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ให้ใช้ดอกสว่านแกนสามมิลทำการเจาะรูชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนใช้ดอกสว่านทำการเจาะคว้ารูชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้ใช้หัวกระดาษทรายเล็กเบอร์แปดสิบทำการเจียแต่งขอบรูชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการเจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตรงบริเวณขอบชิ้นงานและรูชิ้นงานได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการพ่นไปที่บริเวณขอบชิ้นงานก่อนเมื่อพ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นเพื่อนๆก็ขึ้นไปพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ เมื่อเพื่อนทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบได้เลยนะครับโดยกระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับก็จะมีเบอร์หนึ่งร้อย สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์พันให้เพื่อนทำการขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการไล่ขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานผิวเรียบและเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับก็แนะนำให้เพื่อนทำการพ่นสองรอบนะครับโดยรอบแรกให้ทำการพ่นบางๆให้ทั่วชิ้นงานแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนสิบนาทีเมื่อครบสิบนาทีเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นให้ทำการพ่นอัดเงารอบที่สองต่อได้เลยนะครับ เมื่อพ่นอัดเงารอบที่สองเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นให้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงทิ้งให้แลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ โอเคครับเมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้หรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหุ้มบังโคลนหลัง Giorno ด้วยตัวเองถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ